รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
งานที่หลายๆ คนใฝ่ฝันที่จะทำและสิ่งที่เขาได้สัมผัส ก็คือโอกาสที่ได้ทำตามความฝันอย่างเต็มความสามารถกับงานพิธีกร แต่เขาคนนี้นับว่าเป็นคนรุ่นใหม่ในวัยทำงาน ที่มีมุมมองในชีวิตที่แตกต่าง โดยการหันหลังให้งานทีวีที่ตนเองรักและใฝ่ฝัน กลับเดินหน้าสู่งานเกษตรแบบพอเพียงที่บ้านเกิดของตัวเอง ด้วยแนวคิดที่ว่าความสุขหาได้ไม่ยาก บวกกับพื้นเพที่เป็นลูกชาวนา ได้เจอวัฒนธรรมและวิถีชีวิตในรูปแบบต่างๆ เขาจึงหยิบเอาวิถีชีวิตเกษตร มาเพิ่มคุณค่าประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตของตัวเอง พลิกฟื้นผืนดินเกิดให้กลายเป็นแผ่นดินทอง ตอนวันนี้ที่พอเพียง
ตอนเด็กๆเคยฝันว่าเด็กๆหลายๆคนก็จะฝันว่าเป็นครูเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้ครับตัวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นอยากจะเป็นตำรวจเหมือนกันเพราะว่าสมัยก่อนๆอ่าชอบเล่นตำรวจจับโจรกับแก๊งเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเข้าป่าวิ่งสนุกสนานกันพอโตมาหน่อยมันรู้สึกว่า ความคิดเราเปลี่ยนไปเมื่อกับตอนเด็กๆอะนะครับก็เลยฝันว่าเฮ้ยดูว่าเราชอบอะไรเราถนัดแบบไหนก็เลยว่าเฮ้ยเราชอบพูดนี่หว่าเราก็เลยลองมาด้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนตรงเนี้ยก็ได้ศึกษา อ่างานด้านนิเทศศาสตร์ด้านสื่อเนี่ยแหละครับก็เลยรู้สึกว่าเออใช่ทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตอนสมัยก่อนที่เราเรียนอยู่มัธยมนะครับก็เลยได้มีโอกาส อ่า เราเรามีอ่าสถานีวิทยุใกล้บ้านก็เลยไปสมัครเป็นดีเจดูก็เลย ชอบทำแล้วชอบทำแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับมันได้ฟังเพลงเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะให้คนคนฟังอะ ได้ได้ได้สนุกไปกับเราได้ความรู้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้มีโอกาสจัดรายการอยู่ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยแหละครับแล้วก็ต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เลยต้องเลิกงานตรงนี้ไปแล้วก็เมื่อก่อนไปเรียนที่กรุงเทพก็ได้มีโอกาสไปทำงานเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไปเป็นแอ็ก เอ็กตร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกแบบหนึ่งครับ ตอนที่เราไปเรียนกรุงเทพก็คือเราจะปรับตัวได้ง่ายหน่อยเพราะว่าพื้นฐานเรามาจากศูนย์เรามาจากแบบคนง่ายๆไปไหนเราก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็นประเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเราอีกแบบหนึ่ง ก็เมื่อก่อนไปเป็นเอ็กต้าไปเดินผ่านหน้ากล้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับก็ได้งานละห้าร้อยบาทหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยก็เทอมแรกที่ไปเรียนที่นู่นก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่แม่จะส่งไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากเรียนจบแล้ว หนุ่มคนนี้ก็ได้ทำตามความฝัน นั่นคือการเรียนรู้เบื้องหน้าและเบื้องหลังรายการโทรทัศน์
จากที่ฟิวได้มาเรียนรู้อยู่กับคุณพ่อศรีเทพนะครับสองวันหนึ่งคืนทำให้ฟิวได้รู้ว่าคุณพ่อเนี่ย
เส้นทางการเป็นพิธีกรเริ่มขึ้น และทุกอย่างดูเหมือนว่ากำลังไปได้ดีเลยทีเดียว แต่เขากลับหยุดและหันหลังให้กับสิ่งที่ตัวเองรักไว้แค่นั้น
ใช้ความสนุก หลังจากที่เรากลับมาเนี่ยเรามองว่า เราอยากทำอะไรที่มันอิสระเราอยากจะทำอะไรที่ เรามีอยู่แล้วเรามาพัฒนาในสิ่งที่เรามีดีกว่า ก็มีหลายคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีเหมือนกันแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยเราเราชอบอย่างนี้มากกว่าเราชอบความเป็นอิสระชอบความเป็นส่วนตัวชอบที่เราได้อยู่กับธรรมชาติมากกว่า บางทีถ้าเราไปอยู่ที่นู่นไปทำงานอาจเราจะอาจจะมีแรงกดดันบ้างแต่ตรงเนี้ย เราก็ได้อยู่กับแม่ทั้งวันได้อยู่ตลอดทั้งวันช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นถ้าเราไปทำงานในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเจอท่านเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแค่นั้นแล้วก็นอนกันแค่นั้นเองครับ ก็เลยกะว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะเลือกทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามีต้นทุนอยู่แล้วต้นทุนคือพื้นที่ดินอาชีพที่เก่าแก่ของคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลับว่าเฮ้ยเรานำความรู้มาพัฒนา เพื่อที่จะ พลิกแผ่นแผ่นดินนี้ให้เป็นแผ่นดินทองให้ได้อาจจะไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จมากแต่ว่าเราก็ได้ทำในสิ่งที่ พ่อแม่ให้เรามาน่าจะภูมิใจครับ
ดีใจหลายที่ลูกกลับมาอยู่บ้านนำ ภูมิใจ เวลา อั่น อยู่บ้านก็ ไถนาไถหยัง ช่วย มักลูกหลายหลายมักแรง บ่ให้ไปทางใดมาทางใดก็อยากให้อยู่บ้านช่วยพ่อช่วยแม่ ลูกมาอยู่นำก็ภูมิใจแล้ว
ดีใจว่าลูกมาอยู่ใกล้ คันลูกไปก็เป็นห่วง ก็แม่บ่ค่อยสำบายก็คิดฮอดแต่ลูก เพิ่นความดันเบาหวาน บัดนี้หมอเพิ่นก็ว่าแม่เป็นโรคหัวใจนำ แม่ก็ดีใจแหล้วลูกมาอยู่ใกล้ก็มีความอบอุ่น ว่าลูกมาอยู่ใกล้ คันลูกไปอยู่ไกลก็ใจน้อย <laughs> น้อยใจใจน้อยอยู่ คิดฮอดตั้งแต่ลูก ย้านแต่ตายหนีจากลูก ภูมิใจหลายแหล้วแนวลูกเนาะ แม่ก็ภูมิใจในตัวลูก เห็นลูกมาอยู่นำแม่ก็มีกำลังใจ แม่ก็ดีใจ รักหลายรักลูก รักลูกอีหลีนั่นน่ะลูกหล้า <laughs> อิหยังก็บ่รักเท่าลูกดอก <laughs> แต่แม่นแม่แต่แม่นรักอีหลีรักลูก อิหยังก็ให้อภัยเบิด เฮ็ดผิดแหน่ก็ให้อภัยเบิดคือเก่า แม่ก็ดีคือเก่า <laughs>
วันนี้ปัญหาหลักของเกษตรกรทั่วโลกคงหนีไม่พ้นเรื่องของต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี แต่ราคาขายผลผลิตในแต่ละปีนั้นกลับไม่มีความชัดเจนและแน่นอน หากเรามัวแต่ปล่อยให้การทำการเกษตรของเราต้องรอคอยความหวังจากคนอื่นทุกๆปี แล้วเราจะแสดงฝีมือการทำการเกษตรให้โลกรับรู้ได้อย่างไร พวกเขาทำได้ คุณก็ทำได้ เพียวนวัตกรรมเพื่อเกษตรกร เมื่อตัดสินใจแล้ว เขาได้มุ่งสู่วิถีการเกษตรกรรม ดำเนินชีวิตในทุกวันอย่างเรียบง่าย และเดินตามวิถีพอเพียงตามแบบฉบับของตัวเอง
ถ้าเราอยู่ที่โน่นนะครับ ก็จะมีชีวิตที่เร่งรีบหน่อย แข่งขันกันบ้าง แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยชีวิตเราก็เหมือนเราได้ผ่อนคลายชีวิตของเราด้วย เราเดินช้าหน่อย แต่ว่าค่อยๆเดิน ค่อยๆระมัดระวังไปอะไรเงี้ยครับ มันเป็นเหมือนแบบว่าผมชอบชีวิตที่แบ่งปันมากกว่าแข่งขัน เพราะว่าเราอยู่ที่นู่นเราเรารู้สึกว่าเราแข่งขัน เฮ้ยมันเหนื่อยนะ มาที่นี่เราปลูกผักบ้าง เราแบ่งปันเพื่อนบ้านบ้าง เขามีแกงหน่อไม้อะเข้ามาฝากเราบ้าง แบ่งปันกันไปกันมาความสุขแบบเนี้ยมันเป็นความสุขที่ยั่งยืน ผมมองว่าถ้าเราจะให้แข่งขันตลอดเวลาเนี่ยชีวิตของเรามันจะเหนื่อยนะ เรามาแบ่งปันกันดีกว่า เพราะว่าแบ่งปันกับแข่งขันสะกดคล้ายๆกัน เพียงแค่เราจะเลือกแบบไหนมากกว่าแค่นั้นเองครับ เฮ้ยชอบอย่างเงี้ยปลูกอย่างเงี้ยปลูกเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองเอ่อไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายเพียงแค่ขอให้ได้ผลผลิตมาแค่นั้น บางทีมันอาจจะต่อสู้กับเอ่อวัชพืชต่อสู้กับศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นปกติแต่ว่าผมมองว่าแค่ทำง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆผมไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากมายเราเราก็มีความสุขแล้วเราทำในแบบรูปแบบของเราอ่าบางทีถ้าเราหยิบยืมจากเอ่อรูปแบบของคนอื่นมาใช้เราได้เราก็เราก็จะทำแต่ว่าตรงเนี้ยคือเอาง่ายๆคือเน้นเน้นง่ายๆมากกว่าครับเพราะว่าเราปลูกตามใจมากกว่าปลูกอย่างเงี้ยชอบปลูกอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีวิธีปลูกแบบอื่นแต่ว่าเรามีวิวิธีปลูกแบบเนี้ยมันก็มีความสุขเหมือนกันคือมันเป็นวิธีที่จะสร้างความสุขที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับในส่วนที่เราทำนะครับเราก็จะเจอปัญหาบ้างอย่างเช่นข้าวช่วงนี้ก็จะเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็เลยทำให้แบบว่าอ่าข้าวของเราเฉาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามที่จะดูแลมันให้ดีที่สุดคือไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามคือเราก็จะทะนุถนอมมันดูแลมันด้วยหัวใจครับมันก็จะทำให้เราสดชื่นไปด้วยบางทีตื่นเช้ามาเนี่ยเราเจอผักเขียวๆเราเจอต้นข้าวเขียวๆมันก็จะทำให้ใจของเราสดชื่นไปด้วยถ้าสุขภาพเขาดีสุขภาพเราก็จะดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอตอนเช้านะครับ พอตื่นมาเนี่ยเราก็จะ ให้อาหารเป็ดเก็บไข่เป็ดก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาวัวไปผูกข้างนอก หรือว่าให้หญ้าวัวกินอะไรอย่างเงี้ยครับ พอสายมาเราก็จะทำขนมไปขายที่ตลาดนัด วันไหนที่เราไม่ได้ทำขนมไปขาย เราก็จะช่วยพ่อทำสวนอะไรอย่างเงี้ย พอตกเย็นมาเราก็ดูแลหากับข้าวช่วยพ่อช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากเกษตรกรรมที่ทำอยู่แล้ว เขายังสานต่องานที่ทำโดยการวางแผนการทำการเกษตรต่างๆอย่างมีหลักการ เพื่อให้พัฒนาไปอย่างยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือและแบ่งปันคนในชุมชนอันเป็นที่รักของเขาด้วย
จากแนวคิดพอเพียงนะครับทำให้ชีวิตของผมเนี่ยรู้สึกว่า เรามีความสุขขึ้นนะ เราได้ทำตามใจของตัวเอง เราได้ใช้ชีวิตที่ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมาก คือใช้ชีวิตของเราให้เป็นตัวเองที่สุด อะไรที่ใช่เราเราก็ทำ อะไรที่ไม่ใช่เราหรือว่าเกินตัวของเราไป เราก็ไม่ทำดีกว่า เพราะว่า ความสุขที่แท้จริงของเรานั้นเนี่ยมันต้องเลือกตามใจของเราอยู่แล้ว เราจะสุขหรือว่าทุกข์เนี่ยใจของเราเท่านั้นที่จะเป็นคนกำหนดได้ เราก็จะเดิน ตามแนวทางของพ่อหลวงที่สอนเรา คือผมจำไม่ได้หรอกว่าท่านสอนอะไรบ้าง แต่รู้แค่ว่าท่านสอนเราให้ทำดีคิดดี แล้วก็แบ่งปันคนอื่นเท่านั้นเองครับในชีวิตของผม
ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น มีปัญหาให้เราต้องหาทางแก้ไขกันทั้งนั้น แต่ในเมื่อไม่ยอมแพ้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามา แสงสว่างก็มักจะรอเราอยู่ข้างหน้าเสมอ
ครับวันนี้ก็คือทำขนมเปียกปูน ตอนนี้คือทำกระทง ทำกระทงเพื่อว่าอยาก อยากจะลดต้นทุนไปบ้าง แล้วโดยใช้วัสดุที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติตามบ้านเรานี่แหละ เราก็เอามาดัดแปลงบ้าง ปกติคนส่วนใหญ่เขาจะใช้โฟมเพื่อความสะดวก แล้วก็มันง่ายต่อต่อการใช้งาน แต่จริงๆแล้วมันก็เปลือง แต่เราทำแบบนี้ถามว่าเสียเวลาไหม มันก็เสียเวลาแต่ว่าเราได้ประณีตเราได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆเรามีความสุข มันเป็นเวลาแห่งความสุขของเรา เราได้กำไรจากตรงนี้มากๆเลยทีเดียว ก็เลยเสียเวลาหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอให้เรามีความสุขแล้วกันอะไรเงี้ยครับ เป็นสูตรของคุณแม่ครับ เพราะว่าแม่เมื่อก่อนแม่เป็นแม่ค้า แล้วก็แกก็จะทำขนมไปขาย ส่งเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ก็ทำไปขาย เราก็ลองน่าจะลองทำไปขายดีกว่า ก็เริ่มจากตอนที่เราเรียนมัธยมก็คือทำไปขายโรงเรียนอะไรเงี้ย ก็สนุกดีได้กำไรกำไรวันละ ห้าสิบหกสิบ บาทอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นวิชาที่เราเอามาต่อยอดทุกวันนี้เพิ่มความเสน่ห์ของความเป็นไทย เพื่อที่จะอนุรักษ์ขนมไทยไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยครับ คือแบบว่าเราไปขายแป๊บเดียว <laughs> คือ ก็คือหมดแล้ว ส่วนหนึ่งคือมาจากอร่อย คือเราเต็มที่กับการทำขนมของเราอะไรเงี้ยครับ แล้วส่วนหนึ่งคืออัธยาศัยเราผูกมิตรไมตรีเรายิ้มแย้มแจ่มใส ผูกมิตรก็คือเขาก็มาช่วยเราอุดหนุนและแล้วก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้น มีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ บางส่วนเป็นส่วนที่ปลูกเอง แต่ว่าถ้าของเราหมดอะไรเงี้ยเราก็ไปช่วยอุดหนุนของบ้านใกล้เรือนเคียงเหมือนเป็นเหมือนการกระจายรายได้บ้างอะไรเงี้ยครับ อย่างน้อย ห้าสิบอ่าสิบ บาท ยี่สิบ บาท ก็เพื่อแบบว่าบางบางบ้านคือเขาไม่มีรายได้เลยก็บางทีก็แบบอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไปช่วยอุดหนุนเพื่อที่เป็นค่าขนมของลูกของหลานเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วก็มองมุมนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ในแต่ละวันก็คือผมก็จะทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมไทย มีขนมเปียกปูน ขนมต้ม ขนมหม้อแกง ขนมชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปขายที่ตลาดนัด ลงทุนก็ประมาณ สองร้อยบาท กำไรก็ประมาณสามร้อย แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ ผมมองว่าประมาณนี้รายได้อย่างน้อยอาเฉลี่ยแล้วสักวันละสามร้อย รายได้ขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่ก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเอารายรับตรงเนี้ยมาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนมเปียกปูนนะครับสิบบาทนะครับคุณแม่ได้อย่างเนาะครับ ขนมวะครับนาอ
เอาอันอันสีเขียวๆสิบบาท
ครับ
อันสีเขียว
อันสีเขียวๆนี่แหละครับ เราไม่โกรธครับ เราเราเราก็มองว่าอาจจะไม่ถูกปากเขาคือบางคนเราก็รู้ว่าเฮ้ยบางคนก็อร่อยบางคนก็ไม่อร่อยเหมือนเหมือนแต่ละคนชอบสีไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับบางคนก็จะชอบกินสีเขียวบางคนชอบสีดำ ก็บอกว่าเฮ้ยไม่อร่อยสีนี้ไม่อร่อยก็เพราะว่าไม่ถูกปากอะไรเงี้ยครับเรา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 ไม่เคยโกรธเรามองว่า มันเป็นสิทธิที่เขาจะเลือกชอบไม่ชอบถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ เราก็เราก็ดีใจที่เขามาติชมเราเราก็จะได้นำกลับไปพัฒนาอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะทำไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าเราทำดีแล้วแต่เขายังไม่ถูกปากเขาเราก็จะนำคำติชมตรงนั้นน่ะไปเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาฝีมือให้เราดีขึ้นไปกว่านี้ครับ ผมต้องมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตคือชีวิตเราจะผกผันไปในทิศทางไหนก็คือให้เราเรียนรู้เข้าใจอย่างธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นธรรมชาติเราจะเราจะมีความสุขมากที่สุดคือเราไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นอะไรเราอยู่ที่จุดสูงหรือว่าจุดต่ำคือชีวิตของคนเราอ่ะเดินดินทุกคนคือเรา แค่ทำดีคิดดีอยู่ในสังคมที่ดีอย่างเงี้ยครับมีพลังคิดบวกให้เยอะแค่นี้เราก็มีความสุขพอละคือไม่ได้วัดกันหรอกว่าเราเป็นพิธีกรเราจะมีความสุขกับเราเป็นพ่อค้าเราไม่มีความสุขมันไม่ใช่คือเราเราทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราสนุกเราเต็มที่แค่นี้ชีวิตของเราก็มีความสุขมากพอแล้วครับ
เคยคุยกับฟิลไปบอกว่าที่เขากลับมาอยู่ที่บ้านเขามาเพราะอะไร มาเพราะเขากตัญญูต่อพ่อแม่ และเด็กหลายคนที่มีความคิดที่ดีอย่างนี้นะคะคือฟิลมีความคิดที่เขากตัญญูทั้งที่งานที่กรุงเทพ เขามีก็ดี แล้วทำไมที่บอกว่าทำไมหนูกลับมาอยู่บ้าน หนูบอกว่าหนูอยากมาอยู่กับพ่อแม่ นะคะเขาอยากมาอยู่ไอ้นี่คือข้อดีที่เด็กเป็นเด็กที่มีความกตัญญูนะคะ ที่เด็กทุกคนน่าจะเป็นตัวอย่าง และน่าจะเป็นเด็กดีของประเทศไทยด้วย ฟิลเนี่ยนะคะ
รู้จักก็มาขายของแล้วมาเจอกันก็รู้จักกันอย่างเงี้ยตามตลาดนี่นะครับรู้สึกว่า เด็กรุ่นนี้หายากนะที่ไอ้แบบขายของช่วยพ่อแม่อะไรแกส่งจะ เรียนจบนะ
ชอบค่ะ เพราะว่า มีไม่กี่คนที่กล้าขายแบบนี้ ค่ะ วัยรุ่นอายที่จะขายของอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ให้พี่ฟิวสู้ๆนะคะ ขายของดีๆร่ำๆรวยๆค่ะ พี่ฟิวเก่งมากเลยค่ะ
อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับว่า เรามีสิ่งที่ดีที่สุดเรามีสิ่งที่มีค่าที่สุดเราอย่าลืมกลับไปดูแล บางคนเนี่ยมากรุงเทพแล้ว ก็ ใช่คุณทำหน้าที่ของคุณแต่ว่าคุณก็อย่าลืมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดที่อยู่ที่บ้าน คืออะไรคุณต้องกลับไปทำเพื่ออะไร อย่าลืมตรงนี้นะครับเพราะว่า ในสังคมปัจจุบันเนี่ยแปรผันไปเยอะมากก็เลยอยากจะฝากว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความรักมีความห่วงใยสิ่งที่ปลูกตัวของคุณเนี่ยขึ้นมาอยากจะ ให้กลับไปดูแลบ้างอยากจะให้ไปใส่ใจบ้าง อย่างน้อยก็คือพ่อกับแม่ก็รอคุณอยู่อยากจะให้คุณดูแลท่านให้ดีที่สุดเท่าที่คุณยังมีโอกาสอยู่วันหนึ่งถ้าคุณกลับมาเสียใจแล้วว่าเฮ้ยคุณไม่มีโอกาสดูแลเลยนั่นไม่มีความหมายอะไรเลยณวันนี้คุณยังมีเวลาให้คุณตระหนักว่าเขาเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าหน้าที่การงานของคุณจะดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าคุณไม่กลับไปดูแลเขา ก็ มันอาจจะทำให้คุณ ไม่มีความสุขเลยก็ได้อยากจะให้คุณมีความสุขกับครอบครัวที่ดีที่อบอุ่น ครับ สำหรับในชีวิตของฟิลเนี่ยก็จะนิยามคำว่าพอดีพอเพียงว่า ต้องง่ายๆเข้ากับสไตล์ชีวิตของเราเน้นอะไรที่ง่ายๆอะไรที่ ใช่ตัวเราเราก็ทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราเราก็อย่าไปฝืนมันเลยใช้ชีวิตให้ง่ายๆมันก็จะมีความสุขในรูปแบบแบบนี้ในรูปแบบของเราในสไตล์ของเราแค่นี้เองครับ
เริ่มจากคำว่ากตัญญูต่อผู้มีพระคุณ จนมาถึงตอนนี้ เขาได้อะไรหลายอย่างจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เขาเลือกเอง วิถีที่มีแต่ความพอเพียง ความสุข รอยยิ้ม ที่ว่ากันว่าหาได้ไม่ง่ายเลย จากความวุ่นวายของคนในสังคมเมืองใหญ่ในขณะนี้ และหากจะเปรียบคุณค่าของชีวิตเหมือนดังทุกสิ่งที่กล่าวมานี้ เขาคนนี้ถือว่าได้รับมันไปอย่างคุ้มค่าแล้วจริงๆ ฟิลส์ พีรทัศน์ ศรีสุระ สวัสดีครับ
ทำไปเลย โปรดักชั่น